โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง Dark Mode กับWhite Mode ของ Instagram นะครับ พอดีตอนแรกเนี่ยลงแอปมาแล้วปุ๊บมันเป็น White Mode แต่นี่ปรับกลับมาเป็น Dark Mode แล้ว เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทำให้เป็น Dark Mode White Mode เป็นยังไง เพราะว่าทำเป็น Dark Mode ก็จะประหยัดพลังงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปรับคืนให้ดู ก็ไปที่ Setting นะครับ ที่ Display and Brightness นะครับ แล้วก็ถ้าเราปรับเป็น Light Mode เนี่ยiPad หรือว่าตัว iPhone ของท่านเนี่ยก็จะกลายเป็นโหมดสว่าง ไปที่ IG นะครับ IG ก็จะเป็นโหมดสว่างเหมือนกัน ทีนี้ถ้าแบบชอบโหมด Dark Mode หรือชอบสีดำเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ก็ทำคล้ายๆกัน ก็ไปที่ Setting ฟันเฟืองนะครับ มาที่ Display and Brightness มาที่ Dark Mode นะครับ แล้วก็กลับไปที่ IG IG ของท่านก็จะกลายเป็น Dark Mode แล้ว แล้วก็อาจจะสบายตา เพราะเดี๋ยวนี้คนชอบธีมดำ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยครับ ก็เลย หาเจอพอดี เพราะอยากทำเอง แล้วก็เอามาสรุปง่ายๆให้เพื่อนๆฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับ